สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาไหว้วัดแรกกันนะครับ ที่วัดเจ้าแม่กวนอิมฮ่องฮำนะครับ ซึ่งที่เนี่ยชาวฮ่องกงนะก็ชาวจีนเนี่ยนะครับรวมถึงชาวไทยด้วยเนี่ยนิยมมาขอยืมเงินจากเจ้าแม่กวนอิมฮ่องฮำแห่งนี้นะครับ ซึ่งที่เนี่ยนะครับปกติก็จะมีทำพิธียืมเงินเนี่ยซึ่งจะทำกันหลังวันตรุษจีนเนี่ย26 วัน ปีหน้าคือวันที่ 6 มีนานะ2024 นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะมาเนี่ยก็มาได้ในช่วงนั้นเลยนะครับ พอดีทางวัดเขาติดประกาศแล้วครับ เดี๋ยวดูจากในคลิปได้นะครับ ซึ่งที่เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ มีการตัดถนนนะครับจากจิมซาจุยมาที่วัดแห่งนี้เวลาขุดลงไปปุ๊บก็จะมีน้ำสีแดงไหลออกมาจากใต้ดินนะซึ่งคนงานที่ทำถนนเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นเลือดมังกร ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยร่วมกันบริจาคเงินนะครับ แล้วก็บูรณะวัดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ให้ท่านเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมาประดิษฐานอยู่ที่นี่เพื่อจะปกป้องชาวบ้านให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ในช่วงสมัยสงครามโลกเนี่ยทหารญี่ปุ่นก็ทิ้งระเบิดแถวนี้เลย แต่ว่าบริเวณวัดเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายเลยนะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะชาวฮ่องกงเนี่ยก็เลยนิยมมากราบไหว้ท่านนะครับ นอกจากมาทำการขอเรื่องเกี่ยวกับการค้าเรื่องเงินทองนะครับ ก็มาขอให้ท่านช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยด้วยนะครับ ซึ่งนะครับเวลาที่เรามาสักการะเรียบร้อยนะครับไหว้อะไรต่างๆเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็จะมีการตักผงธูปนะครับ เอาติดตัวใส่ซองสีแดงเนี่ยกลับไปที่บ้านด้วยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเช่าชุดทำพิธีจากทางวัดเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ทางวัดเนี่ยเขาก็จะมาช่วยทำพิธีตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ตักผงธูปใส่ให้เรานะครับ เอากลับไปบ้าน เราก็จะใส่เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับ หรือว่ามีกล่องเก็บเงินสำหรับร้านค้า แล้วก็เก็บเอาไว้ในกล่องเก็บเงินจะทำให้แบบมีโชคมีลาภมีลูกค้าเข้ามาตลอด ส่วนวัดที่ 2 ที่เราจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเรื่องเงินก็คือวัดแชกงหมิวนะครับ เป็นการหมุนกังหันเนี่ยให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนขึ้นไปทางที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวัดแชกงหมิวเนี่ยก็จะออกมาส่วนที่เป็นชานเมืองนิดนึงนะครับ แต่การเดินทางเนี่ยก็ไม่ลำบากนะครับ เดี๋ยวการเดินทางทั้งหมดผมจะใส่ รายละเอียดไว้ทั้ง Google Map แล้วก็วิธีการเดินทางในลิงก์ใต้ คอมเมนต์วิดีโอนี้นะ เรามาถึงนะครับ แล้วก็มาไหว้ฟ้าดินก่อนนะครับ โดยให้หันมาทางด้านหน้าวัดนะครับ แล้วก็ยืนให้พ้นชายคาก็ขอเทพเจ้าฟ้าดินเป็นการเปิดประทานพรคำอธิษฐานนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาไหว้นะครับ มาขอพรจากท่านเทพเจ้าแชกงนะครับ ซึ่งภายในจะจุดธูปไม่ได้ต้องจุดไหว้ข้างนอกนะครับ เวลาที่เรามายืนก็ยืนตรงหน้าท่านนะครับ แล้วก็แหงนมองหน้าท่านนะครับ สบสายตาท่านนะครับ แล้วก็ขอเรื่องที่เราต้องการจะขอมากที่สุดเพียงเรื่องเดียวนะครับ แล้วก็ห้ามขอให้กับคนอื่นนะครับ ต้องเป็นเรื่องที่ ตัวเราที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปหมุนกังหันนะครับ1รอบนะครับ โดยหมุนให้สุดแรงเลยนะครับ แล้วก็รอจนกังหันเนี่ยหมุนเสร็จแล้วก็เราค่อยเดินจากไปนะครับ เวลาที่หมุนเนี่ยก็คือให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วชีวิตจะดีขึ้นนะครับ เวลาหมุนก็หมุนให้เต็มที่เลยเต็มแรงกำลังของเราเลยนะครับ แล้วก็ยืนอธิษฐานไปแล้วก็รอจน กังหันเนี่ยหยุดหมุนแล้วก็ค่อยไปทำพิธีไหว้ในจุดอื่นๆต่อไปนะครับซึ่งที่เนี่ยคนก็จะมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทัวร์ไทยหรือว่าชาวฮ่องกงเองหรือชาวจีนแผ่นดินใหญ่ก็นิยมมากราบไหว้ท่านเพราะถือว่าการที่มาได้กราบไหว้ท่านแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆโชคลาภต่างๆเนี่ยท่านก็จะประทานพรให้เรานะครับเวลาที่เรา อธิษฐานก็คือให้มองมาด้านหน้าของท่านเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานนะครับ และที่วัดเนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็นขายพวกของบูชาต่างๆนะเครื่องรางต่างๆนะครับแผ่นทองซึ่งเป็นรูปกังหันแล้วก็เป็นรูปท่านเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเช่าได้กับทางวัดด้านหน้าเลยนะครับตรงที่เราซื้อธูปนะครับแผ่นละ50เหรียญเท่านั้นเองนะครับนี่ผมก็เช่ามาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับแล้วก็มาอธิษฐานเนี่ยขอพรขอบารมีนะครับนำเอาไปใส่ในที่เก็บเงินของร้านหรือว่าตู้เซฟหรือว่าใส่ในกระเป๋าสตางค์ได้ก็ได้นะครับติดตัวเอาไว้เพื่อให้เป็นสิริมงคลจะได้มีโชคมีลาภมีเงินทองไหลมาเทมาทำการค้าจะได้รับเงินนะครับอันนี้คือเป็นกังหันสมัยก่อนนะครับเขาก็จะเก็บสะสมไว้ในตู้แห่งนี้นะครับซึ่งวัดที่นี่ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของฮ่องกงเช่นเดียวกัน อันนี้คือแผ่นทองนะครับที่ผมเช่ามาจากทางวัดนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปท่านเทพเจ้าแชกงด้านหลังก็จะเป็นรูปกังหันนะครับก็ไว้ใส่ในกระเป๋าเงินนะครับหรือจะไว้ใส่ในตู้ที่เราเก็บเงินเวลาที่เราขายของก็ได้นะครับ วัดที่3เราครับเรามากันวัดหวังต้าเซียนนะครับหรือในภาษาฮ่องกงเรียกว่าวัดหว่องไท่ซินนะครับการเดินทางเนี่ยไม่ยากเลยนะครับก็คือมาถึงเราสามารถนั่งรถไฟฟ้า MRT หรือรถบัสมาก็ได้นะครับ MRT ก็คือขึ้นสถานีหน้าวัดเลยนะครับสถานีหว่องไท่ซินนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมารถบัสเนี่ยก็จะมีป้ายรถบัสเนี่ยอยู่หน้าวัดเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถมาได้เลยนะครับซึ่งวัดหวังต้าเซียนแห่งนี้คนนิยมมาอธิษฐานนะเพื่อจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจากเทพเจ้าหวังต้าเซียนและเป็นการเสริมดวงชะตาแก้ปีชงแล้วก็มาขอพรจากเทพไท่สุยเอียนะครับซึ่งอันนี้ต้องลงไปทำที่ห้องด้านล่างนะครับแต่อันนี้จะมีเสียค่าทำพิธีที่นี่นะครับส่วนถ้าเกิดเราจะต้องการจะอยากจะได้เนื้อคู่อยากได้แฟนอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปไหว้พระสละโสดที่ท่านเทพจันทรานะครับเป็นการผูกด้ายแดงนะครับหลายๆคนเนี่ยมาขอแล้วก็กลับไปแล้วก็สมหวังนะครับได้ตามที่เราอยากจะได้นะครับแฟนว่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้อะไรนะครับเห็นเขาว่ากันนะส่วนถ้าเกิดใครมีแฟนแล้วก็สามารถที่จะมาผูกด้ายแดงได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีวิธีบอกหมดเลยว่าเราต้อง มีการทำผูกยังไงไหว้ยังไงบ้างอะไรนะคราวนี้เราก็เดินไปตามจุดต่างๆในการไหว้นะครับ จุดแรกเนี่ยที่เรามาเนี่ย ก็คือส่วนที่เป็นลานอธิษฐานก็จะมาจุดธูปขอพร ซึ่งท่านจะจุดก็ไม่จุดก็ได้ เพราะที่นี่จริงๆแล้วเขารณรงค์นะครับ ไม่อยากให้คนที่มาไหว้จุดธูปแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าความเชื่อนะครับของคนจีนนะครับเขาจะเชื่อว่าต้องจุดธูปอธิษฐานจนถึงจะติดต่อกับเทพได้ก็เลย ยังไม่สามารถที่จะ ทำการยกเลิกได้ 100%แต่ว่าพวกธูปเทียนน่ะมีขายที่หน้าวัด แล้วก็ถ้าอยากได้ของฟรีคือใช้สามารถใช้กับทางวัดได้เลย และที่นี่คนก็ยังชอบนิยมมาเสี่ยง CMC ด้วยนะครับ เพราะเขาบอกว่า CMC ที่เนี่ยแม่นยำมากๆเลย ตรงที่ลานอธิษฐานเมื่อกี้ที่คุณเห็นว่ามีคนนั่งเสี่ยง CMC กันเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนและชาวฮ่องกงนะ ถ้าเกิดอยากจะรู้ก็ลองไปเสี่ยงดูแล้วก็สามารถสแกน QR code เพื่อจะอ่านคำทำนายที่เป็นภาษาอังกฤษได้ ภายในนี้ก็จะมีการแบบแขวนโคมอะไรต่างๆประดับประดาไว้สวยงามนะครับ แต่ภายในวิหารเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เข้าไปได้เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นเราได้แค่ยืนไหว้นะครับ เพราะที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้ววิหารต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปได้เลย จะได้แค่ยืนไหว้ด้านหน้าที่เขาตรงเป็นจุดที่ปักกระถางธูป วิหารท่านเจ้าแม่กวนอิมนะ ซึ่งสวยงามมากๆภายในเนี่ยเป็นภาพแกะสลักนะครับ ด้วยไม้หอมนะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยครับปางหลายแบบ หลายกรเลยนะครับ จะมีมือหลายมือนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับแท่นบูชาก็สวย ก็มายืนอธิษฐานได้อีกจุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่เป็นขอกับเทพจันทราเพื่อจะขอเนื้อเรื่องเนื้อคู่กันนะเขาว่าหลายๆคนมาขอแล้วก็ได้เนื้อคู่สมหวังด้วยนะครับ และได้สเปคตามที่เราอยากจะได้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยผมแนะนำเลย ถ้าเกิดใครมีก็มาไหว้เพื่อที่จะให้แบบคู่ครองของเราเนี่ยรักกันหวานชื่นมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้จะเป็นการแนะนำวิธีผูกด้ายแดงเพื่อจะสักการะ อธิษฐานขอพรเนื้อคู่กับเทพจันทรานะครับ ก็จะบอกเป็น step ใน1 2 3 4 เราต้องทำมือยังไงทำนิ้วยังไง เอาเชือกมาจากตรงไหน ซึ่งตรงไหนเขาจะมีเชือกด้ายสีแดงเนี่ยให้เราฟรีๆแล้วก็จะบอกว่า step ที่1 step ที่2 step ที่3ว่าไหว้ทางไหนบ้างนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็นำนะครับด้ายที่เราอธิษฐานเรียบร้อยเนี่ยมาผูกลงบน นะครับเชือกที่ท่านทำเอาที่เขาทางวัดเนี่ยเขาทำไว้นะครับ ที่เป็นการเชื่อมเนี่ยนะครับ ว่าเราอยากจะขอพรอยากได้ผู้ชายนะครับเป็นแฟนเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงอะไรก็ขอไปตามด้านตามนี้เลยนะครับ แล้วท่านองค์เทพก็อยู่ด้านตรงกลางเป็นประธานพรให้เรา ก็ลองมาดูนะครับเขาบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆนะครับ หลายคนเนี่ยมาแล้วขอเนื้อคู่ไปเนี่ย แล้วได้ตรงสเปคอย่างที่ต้องการเลยนะถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองมาขอดูสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะทำให้ชีวิตคู่เราเนี่ยราบรื่นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับการได้ที่มาสักการะท่านเพราะว่าในมือของท่านเนี่ยมีการจดชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้เนื้อคู่ชื่ออะไรอะไรเงี้ยไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับสมุดที่ท่านถืออยู่ตรงนี้ทุกคนก็ลองมาขอกันดูนะครับ ภายในวัดหวังต้าเซียนแห่งนี้นะครับหรือวัดหว่องไท่ซินแห่งนี้ก็ยังมีสวนจีนนะครับซึ่งสวยงามนะครับมีสระเต่าสระเลี้ยงปลาคราฟเนี่ยอยู่ภายในวัดอีกด้วยนะครับถ้าเกิดเวลาที่เรามาแล้วรู้สึกร้อนนะครับหรืออยากจะนั่งพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถมาที่สวนแห่งนี้ได้ก็จะสร้างเป็นอาคารเป็นเก๋งจีนต่างๆแล้วก็มีสระน้ำต่างๆเนี่ยครับดูมีความร่มรื่นสวยงามใช้ได้เลยถ้าเกิดใครมาก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนที่จะเดินทางไปไหว้ในวัดต่อๆไปหรือว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวในจุดต่อไป วัดที่3นะครับคือวัดเจ้าแม่ทับทิมทินหัวนะครับซึ่งวัดเจ้าแม่ทับทิมทินหัวเนี่ยมีอยู่หลายที่ ในฮ่องกงนะครับแต่อันนี้เรามาไหว้ที่ย่านเยามาเตนะครับซึ่งเยามาเตเนี่ยเป็นย่านที่มีร้านอาหารอร่อยๆหลายร้านนะครับไม่ว่าร้านไคไค dessert ที่คนนิยมไปกิน พวกบัวลอยน้ำขิงอะไรพวกนี้ครับข้าวอบหม้อดินอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่แถวนี้นะครับแล้วก็รวมถึงมิโดคาเฟ่ก็อยู่ตรงข้ามกับวัดนี้ด้วยนะที่เรามาตรงนี้เดินทางสะดวกสบายนะครับเพราะอันนี้อยู่เป็นในฝั่งเกาลูนทั้งหมดนะครับใน EP นี้นะครับก็จะเป็นวัดที่อยู่ในฝั่งเกาลูนการเดินทางก็สะดวกสบายสามารถนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยใต้ดินนะครับมาลงที่สถานีเยามาเตแล้วก็เดินมาอีก5นาทีก็ถึงแล้วนะครับเมื่อเวลาที่เรามาถึงแล้วเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นทางเข้าวัดซึ่งวัดเนี่ยก็มีอายุเป็นร้อยปีเช่นเดียวกันเป็นวัดเก่าแก่นะครับวัดเจ้าแม่ทับทิมที่เก่าแก่วัดหนึ่งของฮ่องกงเลย ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะมาขอเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางให้ปลอดภัยการทำงานต่างๆให้ราบรื่นนะครับรวมถึงการขอเกี่ยวกับการทำธุรกิจต่างๆโชคลาภต่างๆขอให้ทำการค้าการขายได้อย่างราบรื่นนะครับไม่ติดขัดไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็นิยมมาขอกันที่นี่นะครับซึ่งเป็นความเชื่อของชาวฮ่องกงและส่วนตัวเองนะครับผมก็มาไหว้สักการะท่านทุกครั้งเวลาที่เดินทางมาฮ่องกงแล้วก็ส่วนใหญ่พอที่ขอไปก็จะได้สมปรารถนาอย่างที่ขอเอาไว้ครับ และที่นี่ก็ยังเป็นอีกวัดหนึ่งที่คนนิยมนะครับมาจุดธูปขดที่คุณเห็นเป็นขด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 นะครับแล้วก็แขวนไว้ด้านบน เพดานของที่วัดเนี่ยที่นี่ก็นิยมนะครับส่วนใหญ่แล้วคนก็จะนิยมมาจุดเพื่อจะขอพรหรือว่าจุดเพื่อจะถวายท่านหลังจากที่พรที่เราเคยขอไปแล้วเนี่ยสำเร็จสมหวังดังที่เราปรารถนา เราสามารถเข้ามาไหว้ในนี้ก็จะมีจุดไหว้อยู่หลายจุดนะในวัดแห่งนี้คุณก็ลองมาดูแล้วก็ลองมาไหว้ครบทุกจุดเลยนะครับเพื่อจะได้สิ่งที่ดีนะครับได้พรที่ดีกลับไปนั่นเอง อันนี้คือภายในวิหารนะครับอันนี้คือองค์ท่านเจ้าแม่ทับทิมทิมหัวนะที่เรามาสักการะท่านนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะคอยปกป้องปกปักให้คนที่ทำเกี่ยวกับการประมงต่างๆเนี่ยเดินทางได้ปลอดภัยแคล้วคลาดแล้วก็ทำการประมงเนี่ยได้ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองจับปลาได้เอามาขายได้อะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนก็ยังนับถือท่านอยู่นะแล้วก็ยังมาขอพรต่างๆขอให้ท่านแบบช่วยคุ้มครองต่างๆให้มีความปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางทำงานต่างๆนะครับไม่มีอุปสรรคทำธุรกิจต่างๆได้ไหลลื่นแล้วก็ขอเกี่ยวกับความประสบความสำเร็จโชคลาภในเรื่องของเงินทองในการทำมาค้าขายทำธุรกิจต่างๆซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งเลยนะที่เรียกว่ามาขอแล้วเนี่ยก็จะได้พรอย่างที่เราตั้งใจและอธิษฐานขอไปซึ่งที่นี่ก็ยังมีจุดไหว้องค์เทพองค์เซียนอีกหลายจุดนะคุณก็ลองเดินตามห้องต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาก็จะมีห้องต่างๆอีกเยอะแยะมากมายสามารถมาสักการะขอพรท่านได้ทุกห้องนะครับแต่อย่าลืมนะครับห้ามบนบานแล้วก็ขอเรื่องที่เราต้องการที่จะขอมากที่สุดเพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะครับ วัดสุดท้ายนะครับจะเป็นวัด โปลินนะครับซึ่งอยู่ที่นองปิงนะครับเราจะไปสักการะไหว้ พระใหญ่เทียนถานกันซึ่งที่นี่นะเราสามารถที่จะเลือกมาไหว้ก่อนหรือจะมาไหว้วันกลับก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับสนามบินมากๆนะครับการเดินทางจาก สนามบินเนี่ยเพื่อที่จะมาวัดโปลินแห่งนี้ก็ง่ายๆเพียงแต่ว่านั่งรถนะครับบัสสาย S1 นะมาลงที่ ซิตี้เกตที่ห้างซิตี้เกตแล้วก็มาต่อรถเมล์สายรถบัสเนี่ยสาย 23 ขึ้นมาใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะครับถึง 1 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับการจราจรในแต่ละวันนี่นะเสร็จแล้วเนี่ยรถบัสเขาก็จะมาจอดที่หน้าทางเข้าวัดเลยนะเราก็สามารถที่จะเข้ามาสักการะไหว้พระใหญ่เทียนถานเลยนะครับซึ่งตัววัดเนี่ยจะปิดประมาณ 6 โมงเย็นนะก็ต้องรีบมาก่อนนะ แต่ถ้าเกิดเรามาช้าเราก็ต้องไหว้แค่ตรงจุดอธิษฐานเท่านั้นนะครับจะเข้ามาเดินขึ้นไปด้านบนที่มีจุดประดิษฐานองค์ท่านไม่ได้นะครับถ้าเรามาช่วงเย็นๆนะครับหรือว่าช่วงเช้าเนี่ยคนจะไม่เยอะนะก็จะบรรยากาศอย่างที่เห็นเลยวันนี้ผมมาถึงที่สนามบินปุ๊บตอนประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆก็นั่งรถ บัสเนี่ยสาย 23อ่ะมาจากด้านล่างขึ้นมาบนวัดเนี่ยก็ถึงวัดเนี่ยประมาณ 4 โมงเย็นก็คนจะไม่ค่อยเยอะแล้วก็เริ่มซาซาแล้วก็จะสามารถที่จะ ถ่ายรูปต่างๆนมัสการท่านต่างๆขอพรอธิษฐานต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกนะเพราะว่าจะไม่ต้องต่อคิวนานนะอันนี้ก็คือบริเวณวัดนะส่วนพวกร้านอาหารเนี่ยก็เริ่มปิดแล้วเพราะว่าผมมาถึง 4 โมงเย็นเนี่ยก็เริ่มปิดแล้วก็จะมีน้องวัวเนี่ยมาเดินเล่นด้วยนะครับเพิ่งเคยเจอว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เจอน้องวัวเนี่ยมาเดินเล่นแถวนี้อันนี้ก็จะเป็นเทพ 12 นักษัตรนะจะเรียงรายกันอยู่2ฝั่งทั้งซ้ายและขวาเวลาที่เราเดินเข้ามาภายในอารามโปลินหรือวัดโปลินแห่งนี้เราก็สามารถไปยืนไหว้ขอพรจากเทพนักษัตรประจำตัวเราอย่างเช่นผมปีชวดก็ไหว้เทพองค์ที่หน้าตาเป็นหนูอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือเป็นการแนะนำเราก็สามารถไหว้ได้เสร็จแล้วเราก็มายืนตรงจุดอธิษฐานตรงนี้เปล่งเสียงออกมาเราจะได้เสียงที่ก้องกังวานถ้าเราได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาอย่างชัดเจนเนี่ยแสดงว่าพรที่เราขอไปเนี่ยท่านพระใหญ่เทียนถานเนี่ยท่านรับรู้แล้วแต่ถ้าเกิดเราพูดมาแล้วเสียงไม่ชัดหรือเสียงเบาเนี่ยเราก็ตั้งใจอธิษฐานใหม่แล้วก็พูดให้ดังพูดให้ชัดเวลาที่ไหว้ผมแนะนำว่าไปตรงจุดที่มีกระถางธูปก่อนเพื่อที่จะไป ขอท่านเทพยดาฟ้าดินเป็นการเบิกขอคำอธิษฐานที่เราขอท่านพระใหญ่ไปเนี่ยจะได้สำเร็จสมหวังอย่างที่เราต้องการถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเดินขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็เข้ามาภายใน ตรงนี้นะแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปเนี่ยประมาณ200กว่าขั้นนะเดินไม่เหนื่อยหรอกเพราะว่าเขาจะมีจุดพักให้ตลอดทางที่ เดินขึ้นไป ก็สามารถหยุดยืนพักยืนถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้แล้วค่อยๆเดินไปนะประมาณ200กว่าขั้นเนี่ยใช้เวลาเดินไม่นานอย่างที่ผมบอกไปแหละถ้าไปในช่วงที่อากาศเย็นๆเนี่ยก็จะเดินสบายไม่ร้อนเลยนะถ้ามาอย่างช่วงนี้อย่างที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงที่หลังฝนตกก็จะมีเมฆหมอกซึ่งก็สวยไปอีกแบบนึงนะแต่อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนิดนึงเห็นไหมหมอกเนี่ยลงนะครับแบบมองไม่เห็นพระพักตร์ของท่านองค์พระใหญ่เทียนถานเลย ต้องแบบสักพักนึงเลยอ่ะจนกว่าท้องฟ้าจะเปิดเราถึงจะสามารถที่จะเห็นพระพักตร์ของท่านหรือว่าเห็นด้านหน้าของท่านเนี่ยได้อย่างสวยงามแล้วก็ชัดเจนเวลาขึ้นมาเราสามารถเดินเวียนเทียนนะครับเป็นวงกลม3รอบได้เพื่อจะขออธิษฐานท่านนะ อันนี้ผมก็ให้ดูนะบรรยากาศที่มีความสวยงามมากๆไม่ว่าจะมาช่วงฤดูไหนวันนี้ที่มีหมอกก็สวยงามไปอีกแบบนึงก็จะเป็นแบบเป็นกลุ่มควันเป็นหมอกควันก็ดูแบบ ดูมีความขลังดูมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศที่สวยงามเวลาที่เรามองลงมาด้านหน้าที่เป็นประตูทางเข้าวัดใช่ไหมแล้วก็ด้านที่เป็น พระอารามของวัดโปลินเนี่ยก็สวยงามเช่นเดียวกันหมอกลงนะ ถ้าเกิดใครที่มาที่นี่แล้วนะผมก็แนะนำว่าจะมาไหว้วันที่มาถึงเลยอย่างผมวันแรกเลยก็ได้เป็นวัดแรกเลยก็ได้หรือว่าจะมาไหว้เป็นที่สุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับมาเมืองไทยก็ได้เพราะว่าใช้เวลาเดินทางเนี่ยไม่นานถ้าเกิดใครอยากจะเร็วก็สามารถนั่งกระเช้าได้นะครับ ไปกลับก็ตกแค่ประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะก็ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดใครชอบการเดินทางแบบไหนก็เลือกเอาแต่ถ้าอยากต้องการประหยัดเสียค่าใช้จ่ายไม่มากก็แนะนำว่านั่งรถบัสแต่ก็จะใช้เวลาประมาณสัก40 นาทีถึง1ชั่วโมงขึ้นกับการจราจรในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ สำหรับคลิปไปไหว้พระในฮ่องกงจะจบไว้ที่ EP 2 นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับสถานที่เที่ยวในฮ่องกงและก็ร้านอาหารอร่อยๆ อย่าลืมกด Subscribe ช่องเราไว้นะครับ จะได้พบคลิปใหม่ๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ